โครงการของเรานะครับมี3ส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนแรกเป็นเรื่องของการวิจัยกระบวนการ นิติบัญญัตินะครับซึ่งเราโฟกัสอยู่เฉพาะการออกพระราชบัญญัตินะครับสาเหตุสำคัญที่ดูเรื่องพระราชบัญญัติก็เพราะว่าเป็นส่วนที่มีข้อมูลที่สามารถเข้าถึงได้นะครับ ส่วนของกฎหมายในฝ่ายบริหารนั้นยากที่ประชาชนทั่วไปอย่างพวกเราไปเข้าถึงข้อมูลได้นะครับแล้วก็เห็นด้วยกับท่านอาจารย์บวรศักดิ์นะครับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเผลอๆจะสำคัญมากกว่าพระราชบัญญัติด้วยซ้ำนะครับกฎหมายไทยดูจะกลับหัวกลับหางนะครับกฎหมายที่มีศักดิ์สูงสุดคือรัฐธรรมนูญนะครับรองลงมาคือพระราชบัญญัติแล้วก็กฎหมายฝ่ายบริหาร ถึงที่สุดแล้วกฎหมายเล็กที่สุดนะครับอาจจะสำคัญที่สุดสำคัญกว่ารัฐธรรมนูญก็ได้นะครับ The devil is in the detail ปีศาจอยู่ในรายละเอียดนะครับ อันที่สองเราทำสิ่งที่เรียกว่าการติดตามร่างพระราชบัญญัตินะครับก็เรียกว่าเป็น legislative tracking นะครับตัวที่3เราได้เสนอแก้ไขปรับปรุงนะครับร่างพระราชบัญญัติบางฉบับที่กำลังเข้าสู่การพิจารณาของสภานะครับทั้งมีการวิเคราะห์แล้วก็เสนอปรับปรุงแก้ไขนะครับ ซึ่งส่วนที่3นี้นะครับก็กำลังพิจารณาว่าในอนาคตจะสามารถเชื่อมโยงเข้ากับงานที่สถาบันพระปกเกล้าได้ทำได้อย่างไรนะครับและจะหนุนเสริมกันเพราะว่าพวกเราก็เป็นนักวิชาการที่อยู่ไกลสภานะครับสถาบันพระปกเกล้าก็เป็นหน่วยงานที่ attach อยู่กับรัฐสภานะครับเพราะฉะนั้นน่าจะมีส่วนหนุนเสริมกันได้นะครับ ขออนุญาตเล่าให้ฟังถึงกระบวนการนิติบัญญัตินะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนต่างๆที่เป็นขั้นตอนมาตรฐานนะครับแต่ว่าเราเอามา แตกให้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับว่ามีขั้นตอน อย่างน้อย 14-15 ขั้นตอนนะครับที่เอามาแตกอย่างนี้ก็เพื่อที่จะ ดูว่าแต่ละขั้นตอนนะครับมีกระบวนการอย่างไรในสภานะครับเช่นใช้เวลามากน้อยอย่างไรนะครับเช่นภาพนี้นะครับเป็นภาพที่เราดูร่างพระราชบัญญัติองค์กรอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับซึ่งณเวลาที่แทร็กเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ ก็จะพบว่าร่างฉบับนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนต่างๆขั้นตอนที่1ไปถึงขั้นตอนที่9นะครับขั้นตอนที่9ก็คือขั้นตอนที่ อยู่ในชั้นของวุฒิสภานะครับ ใช้เวลามาแล้วกี่วันนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือ เราจะบอกว่าสถานะปัจจุบันอยู่ที่ไหนสาระสำคัญกฎหมายคืออะไรที่ผ่านมาใช้เวลามาแล้วเท่าไหร่นะครับท่านก็จะเห็นว่าแม้พระราชบัญญัตินี้ร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับเป็นกฎหมายที่สำคัญที่รัฐธรรมนูญกำหนดว่าต้องมีการออกมานะครับก็จะเห็นว่าใช้เวลาแต่ละขั้นตอนยาวนานมากนะครับ600วัน300วันต่างๆกว่าจะถึงปัจจุบัน เราก็จะทำ สำหรับกฎหมายใหม่ๆไว้ให้ได้จำนวนมากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ส่วนเนื้อหาในส่วนการวิจัยนะครับวันนี้ที่จะขอนำเสนอก็จะมีเรื่องของกระบวนการนิติบัญญัติของไทย จากข้อมูลเชิงประจักษ์นะครับสรุปโดยสังเขปนะครับกรอบแนวคิดทางทฤษฎีเพื่อจะมาวิเคราะห์เศรษฐศาสตร์การเมืองของกระบวนการนิติบัญญัติของประเทศไทยนะครับโดยการใช้ทฤษฎีเกมนะครับซึ่งเมื่อเอาทฤษฎีเกมมาวิเคราะห์กระบวนการนิติบัญญัติเราก็ขอเรียกว่าก็เกิดเกมนิติบัญญัติ legislative game นะครับซึ่งเราจะขอวิเคราะห์6เกมนะครับตามที่ปรากฏในที่นี้ก็คือเกมระหว่าง กฤษฎีกากับคณะรัฐมนตรีนะครับระหว่างคณะกรรมาธิการวิสามัญกับสภาผู้แทนราษฎรกับ เกมระหว่างวุฒิสภากับสภาผู้แทนราษฎรนะครับคณะกรรมาธิการร่วมกันนะครับกับสภาผู้แทนราษฎรประชาชนกับสภานะครับแล้วก็ รัฐบาลกับศาลรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็จะ นำเสนอข้อค้นพบนะครับ ขอมาดูเรื่องกระบวนการนิติบัญญัติของไทยจากข้อมูลเชิงประจักษ์นะครับ แนวทางที่เราศึกษานะครับเราก็เก็บสถิตินะครับเกี่ยวกับ ร่างพระราชบัญญัตินะครับ335ฉบับที่ผ่านรัฐสภา ในช่วงปี 2548 จนถึง 2553 นะครับ เราวิเคราะห์ร่างพระราชบัญญัตินะครับจำนวน 21 ฉบับโดยเลือกกฎหมายที่มีความสำคัญนะครับที่เข้าสู่กระบวนการนิติบัญญัตินะครับตั้งแต่ในช่วงปี 2544 จนถึง 2554 เป็นเวลา 10 ปีนะครับวิธีวิเคราะห์ก็คือดูว่าแต่ละฝ่ายนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขกฎหมายอย่างไรแต่ละฝ่ายก็คือแต่ละฝ่ายที่พูดถึงอยู่ในเกมเนี่ยนะครับแล้วเพื่อมาวิเคราะห์ว่าแต่ละฝ่ายมีความต้องการอย่างไรนะครับ ประกอบกับการสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญนะครับและผู้เกี่ยวข้องกับการออกกฎหมายจำนวนมากนะครับ ร่างพระราชบัญญัติที่เลือกมาศึกษานะครับในแต่รัฐบาล3รัฐบาลสมัยรัฐบาลทักษิณนะครับเลือกมา6ฉบับนะครับสมัยรัฐบาลสุรยุทธ์นะครับเลือกมา9ฉบับสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เลือกมา6ฉบับนะครับที่เลือกสมัยสนชมามากเพราะว่าสมัยนั้นเป็นสมัยที่มีการออกกฎหมายจำนวนมากด้วยนะครับแล้วก็การเลือกแต่ละฉบับนั้น ก็ไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไรที่ตายตัวนะครับคณะวิจัยก็มาประชุมกันแล้วก็ดูว่ามีกฎหมายอะไรที่น่าจะมีผลกระทบกับประชาชนจำนวนมากมีความสำคัญนะครับและเป็นร่างกฎหมายที่คณะผู้วิจัยพอมีความรู้ในการอ่านและพอเข้าใจนะครับว่ามันจะมีผลกระทบอย่างไรแต่ละฝ่ายนะครับ เรื่องแรกๆที่เราดูนะครับเราก็ดูระยะเวลาที่ใช้นะครับ ถ้าภาพนี้นะครับท่านก็จะเห็นว่าร่างกฎหมายนะครับโดยรวมทั้ง3รัฐบาลใช้เวลาประมาณ782วันนะครับ เป็นค่าเฉลี่ยคณิตศาสตร์นะครับก็คือเอาเวลาของทุกฉบับมารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนกฎหมายแต่ถ้าดูค่า มัธยฐานนะครับก็จะตกประมาณ440วันค่ามัธยฐานก็แปลว่ามีกฎหมายมากกว่าครึ่งหนึ่งที่ใช้เวลาเกินนี้มีกฎหมายมากกว่าครึ่งหนึ่งที่ใช้เวลาต่ำกว่า442วันนะครับเวลาส่วนใหญ่นะครับประมาณ1 ใน 3อยู่ที่คณะกรรมการกฤษฎีกานะครับ รองลงมาก็ใช้อยู่ในชั้นของสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งสภาผู้แทนราษฎรจะใช้เวลาประมาณ125วันค่ามัธยฐานอยู่ที่110วันก็ใกล้เคียงกันนะครับ วุฒิสภาใช้เวลาประมาณ42วันนะครับ สนชนะครับใช้เวลา56วันก็ได้กฎหมายออกมา1ฉบับซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่เร็วมากนะครับจะเป็นข้อดีข้อเสียก็คงต้องวิเคราะห์กันค่าเฉลี่ยมัธยฐานของสนชยิ่งเร็วนะครับ37วันคือเดือนเดียวนิดหน่อยนะครับก็ได้กฎหมายมา1ฉบับ เปรียบเทียบของแต่ละรัฐบาลนะครับรัฐบาลทักษิณใช้เวลาทำกฎหมายแต่ละฉบับโดยเฉลี่ยนะครับนานกว่ารัฐบาลอื่นคือประมาณ826วันนะครับรัฐบาลสุรยุทธ์ใช้เวลา249วันและรัฐบาลอภิสิทธิ์ใช้เวลา374วัน อันนี้ก็คงมีข้อสังเกตนะครับว่ารัฐบาลที่แม้มีความมั่นคงมากๆอย่างรัฐบาลทักษิณก็ใช้เวลาในการทำกฎหมายอาจจะค่อนข้างมากนะครับอาจจะด้วยเหตุผลต่างๆนานา อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องเร่งรัดกฎหมายเพราะว่าใช้อำนาจของฝ่ายบริหารใช้กฎหมายในขั้นของฝ่ายบริหารก็ทำได้อยู่แล้วหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์นะครับว่าเมื่อมีการออกกฎหมายนะครับกฎหมายไปถึงขั้นตอนไหนอย่างไรเราก็แบ่งเป็นขั้นๆนะครับ มีตั้งแต่ผ่านใน รัฐบาลของตนเองนะครับเช่นรัฐบาลทักษิณ1นะครับผ่านในรัฐบาลทักษิณ1ถ้านับตั้งแต่ช่วงเวลา1 มกราคม 2547ซึ่งเป็นเวลาหลังจากที่ทักษิณ1รับตำแหน่งแล้วนะครับอันนี้เป็นข้อจำกัดในเรื่องของข้อมูลคือแทร็กกลับไปไม่ได้เลยในอดีตนะฮะข้อมูลมันมีการหายไปนะครับ ไม่มีใครเก็บไว้แม้แต่สภานะครับ ทักษิณ1นะครับผ่านกฎหมาย ในรัฐบาลตัวเองได้4ฉบับนะครับ รัฐบาลสุรยุทธ์ผ่านกฎหมายในสมัยตัวเองได้95ฉบับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ขั้นต่อมาก็คือไปผ่านในรัฐบาลอื่นนะครับเช่นรัฐบาลทักษิณ1ผ่านได้37รัฐบาลทักษิณ2ผ่านได้35นะครับสนช สมัยรัฐบาลสุรยุทธ์นะครับผ่านได้14ฉบับเป็นต้นนะครับ และที่เหลือนะครับก็คือไปค้างอยู่ในสภาคือไปค้างอยู่ในชั้นของ วิปนะครับวิปของสภาผู้แทนราษฎรนะครับหรือไปติดอยู่ในสภา แล้วถ้าเกิดมีการ ยุบสภาไปมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็ตกไปนะครับหรืออาจจะกลับเข้ามาใหม่ก็ได้สุดท้ายนะครับ13ฉบับ คืออีกส่วนยอดสุดนะครับคือค้างอยู่ในคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับอันนี้ก็คือชะตากรรมของร่างกฎหมายต่างๆในประเทศไทยซึ่งท่านก็จะเห็นว่ามีกฎหมายที่ค้างอยู่ขั้นตอนต่างๆอยู่พอสมควรนะครับ ในส่วนของเนื้อหานะครับเราก็ได้วิเคราะห์ว่ากฎหมายแต่ละฉบับที่เลือกขึ้นมาศึกษานะครับจำนวน21ฉบับนั้นมีการปรับปรุงแก้ไข อย่างไรในขั้นตอนใดนะครับนับตั้งแต่ดูร่างแรกคือร่างของคณะรัฐมนตรีนะครับต่อไปยังกฤษฎีกาแก้อะไรเราก็ไปวิเคราะห์ดูว่ากฤษฎีกาแก้อะไรนะครับหลังจาก กฤษฎีกากลับมาครม.มีการแก้ไขอีกหรือไม่ส่งไปที่สภาผู้แทนราษฎรแก้ไข รับหลักการแล้วนะครับกรรมาธิการไปแก้ไขอะไรกลับมาที่สภาใหญ่สภาใหญ่แก้ไขอะไรไปวุฒิแก้ไขอะไรถ้ามีกรรมาธิการร่วมแก้ไขอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็วิเคราะห์ทุกขั้นตอน และจากที่ดูแนวทางการแก้ไขนะครับก็มาสรุปดูว่า ฝ่ายต่างๆที่อยู่ในกระบวนการนิติบัญญัติมีความต้องการอะไรนะครับโดยหลักๆก็พอถอดมาได้ว่าฝ่ายราชการนะครับคือกระทรวงต่างๆนะครับมักต้องการ ร่างพระราชบัญญัตินะครับต้องการพระราชบัญญัติต้องการกฎหมายที่เอื้อประโยชน์ของตนเช่นให้มีความยืดหยุ่นในการทำงานนะครับเพื่อให้ทำงานสะดวกต้องการดุลพินิจที่ค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งการต้องการดุลพินิจนั้นอาจจะมีด้วยทั้งสาเหตุเพื่อให้ทำงานง่ายนะครับหรือเพื่อแสวงหาผลประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคงตีความได้หลายแง่มุมนะครับต้องการเพิ่มทรัพยากรต่างๆของตนนะครับทั้งจำนวนคนและงบประมาณนะครับ ตัวอย่างที่เราเห็นชัดๆนะครับและหยิบยกขึ้นมาได้ก็ยกตัวอย่างเช่นพระราชบัญญัติธุรกิจประกันภัยนะครับซึ่งออกในสมัยรัฐบาลสุรยุทธ์นะครับก็เป็นกฎหมายที่ แปลงสภาพกรมการประกันภัยนะครับอยู่ภายใต้กระทรวงพาณิชย์ให้ออกไปเป็นองค์กรอิสระนะครับกฎหมายฉบับนี้ก็ให้อำนาจนะครับกับการที่คณะกรรมการประกันภัยที่ตั้งขึ้นใหม่สามารถเรียกเก็บนะครับเบี้ย รายได้นะครับจากเบี้ยประกันของบริษัทประกันภัยเรียกเก็บได้ไม่เกินร้อยละ 0.5% ร้อยละ 0.5 นะครับ ซึ่งคณะกรรมการนี้เก็บได้เลยตามดุลพินิจนะครับเพราะฉะนั้นก็มีดุลพินิจเยอะและเงินที่เกี่ยวข้องก็ตกถ้าตัวเลขของปี 2553 เงินที่เรียกเก็บได้ก็สูงได้ถึง 2,100 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ก็เปลี่ยนจากหน่วยงานในราชการออกไปเป็นหน่วยงานอิสระเรียกเก็บเงินได้เองตรงนี้ก็เป็นการให้อำนาจกับซีกของราชการนะครับหรือกฎหมายสอบสวนคดีพิเศษนะครับซึ่งร่างแรกๆนะครับที่ยกร่างมาโดยฝ่ายราชการนั้น ก็จะมีการให้อำนาจกับคณะกรรมการนะครับตามกฎหมายในการเพิ่มคดีพิเศษ นะครับขึ้นมาได้มากมายตามบัญชีท้ายกฎหมายอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการ ให้ดุลพินิจกับหน่วยราชการเยอะเพราะว่ากฎหมายส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะครับยกร่างโดยหน่วยราชการ มาดูเรื่องของรัฐบาลบ้างนะครับคือตัวคณะรัฐมนตรีก็ปรากฏว่าโดยรวมๆนะครับเท่าที่ดูคณะรัฐมนตรีไม่ค่อยมีแรงจูงใจในการจะออกกฎหมายใหม่สักเท่าไหร่นะครับอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าการออกกฎหมายใช้เวลานาน อาจจะไม่สำเร็จนะครับตามกระบวนการอย่างที่ท่านได้เห็นตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าใช้เวลาเยอะพอสมควรและถ้าเกิดรัฐบาลอายุสั้นนะครับกฎหมายก็ออกมาไม่ทันก็ยากที่จะอ้างว่าการออกกฎหมายนั้นเป็นผลงานของรัฐบาล และในเวลาเดียวกัน อำนาจตามกฎหมายต่างๆที่มีอยู่นะครับและกฎหมายในฝ่ายบริหาร โดยหลักๆก็สามารถทำให้รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินได้ดีพอสมควรการออกกฎหมายในบางครั้งนะครับจึงเกิดจาก การที่ทำงานแล้วติดขัดนะครับเช่นในกรณีของกองทุนหมู่บ้านนะครับรัฐบาลทักษิณผลักดันกองทุนหมู่บ้าน มาก่อนนะครับแต่ว่ากว่าจะออกพระราชบัญญัติกองทุนหมู่บ้านก็ออกมาอีกตั้งนานจนกระทั่งพบว่าระเบียบสำนักนายกที่ใช้อยู่มันมีข้อติดขัดนะครับเรื่องของนิติบุคคลของกองทุนหมู่บ้านจึงออกเป็นพระราชบัญญัติเกิดขึ้นมานะครับ สภาผู้แทนราษฎรนะครับมีความต้องการมีพฤติกรรมอย่างไรโดยรวมๆนะครับจะค่อนข้างสนใจในการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้แก่ประชาชนสภาผู้แทนราษฎรทั้งจากตัวร่างกฎหมายที่เราดูนะครับและก็จากการเข้าไปสังเกตการไปร่วมร่างพระราชบัญญัติบางพระราชบัญญัติด้วยนะครับก็จะเห็นว่าสภาผู้แทนราษฎรมักกล่าวถึงประชาชนและบางเรื่องก็มักจะแก้ไขกฎหมายให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นนะครับ และมีข้อสังเกตอีกประการหนึ่งก็คือ สภาผู้แทนราษฎรมักจะแก้ไขกฎหมายให้กลับไปคล้ายกับร่างของครม.ด้วยอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่มักจะพบนะครับเช่นครม.ร่างกฎหมายมาส่งไปยังกฤษฎีกา กฤษฎีกาแก้มาครม.ไม่ได้ไปแก้กลับนะครับในชั้นของครม.เองแต่ส่งไปสภาแล้วค่อยไปแก้ในชั้นของสภาให้กลับไปเป็นเหมือนร่างครม.นะครับยกตัวอย่างเช่นกรณีของพระราชบัญญัติกองทุนหมู่บ้านนะครับซึ่ง สภานะครับแก้กลับไปให้เหมือนกับร่างของครม.ก็คือให้รัฐบาลสามารถอุดหนุนกองทุนหมู่บ้านได้หลังจากที่ถูกกฤษฎีกาตัดทิ้งไปนะครับ วุฒิสภามีแนวโน้มอย่างไรนะครับวุฒิสภา มีแนวโน้มที่จะแก้ไขร่างพระราชบัญญัตินะครับให้มีความรัดกุม ให้สร้างกลไกตรวจสอบถ่วงดุลการทำงานของรัฐบาลมากยิ่งขึ้นนะครับเช่นในกรณีของกฎหมายคดีพิเศษนะครับการสอบสวนคดีพิเศษ วุฒิสภาก็พยายามทำให้อำนาจของคณะกรรมการนั้นแคบลงนะครับเพื่อป้องกันการใช้ดุลพินิจที่มากเกินไปนะครับ ในกรณีของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.นะครับมีความต้องการที่มักจะใกล้เคียงกับความต้องการของหน่วยราชการนะครับแล้วก็มีพบลักษณะเด่นประการหนึ่งที่เด่นชัดมากในสมัยนี้ก็คือ มีตัวแทนกลุ่มผลประโยชน์ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเข้าไปอยู่ในกรรมาธิการค่อนข้างมากนะครับเช่นกฎหมายธนาคารก็จะพบว่ามีนายธนาคารนั่งอยู่ในกรรมาธิการกฎหมายพลังงานก็พบว่ามีบริษัทผู้ประกอบกิจการนะครับทั้งที่เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับและที่เป็นเอกชนเข้าไปนั่งอยู่ในกรรมาธิการเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นลักษณะที่เห็นเด่นชัดมากในสมัยสนช.ทั้งนี้ไม่ได้แปลว่าในสมัยอื่นนะครับจะไม่มี กลุ่มผลประโยชน์เข้าไปแทรกแซงนะครับแต่กลุ่มผลประโยชน์คงเข้าไปในช่องทางอื่นแต่ว่าในกรณีของสนช.อาจจะเข้าไปตรงๆนะครับ จากข้อค้นพบต่างๆเหล่านี้นะครับและการดูเนื้อหานะครับว่ามีการแก้ไขมากน้อยเพียงใดนะครับแล้วก็โดยรวมๆก็พบว่าเนื้อหาของกฎหมายนั้นโดยรวมจะออกมาคล้ายกับร่างของครม.เป็นหลักนะครับมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนใหญ่จะค่อนข้างคล้ายกับร่างเดิมของครม.นะครับตรงนี้ก็มาสู่ของกรอบสิ่งที่เราจะวิเคราะห์ว่าทำไมระบบนิติบัญญัติของไทยจึงมีลักษณะเช่นนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะใช้กรอบทางทฤษฎีนะครับมาวิเคราะห์ดู ประการแรกนะครับก็ต้องสรุปก่อนว่าข้อเท็จจริงของ setting นะครับในกระบวนการออกกฎหมายในประเทศไทยเป็นอย่างไรอย่างแรกนะครับประเทศไทยเป็นการเมืองระบบรัฐสภานะครับแบบ Westminster Model แบบอังกฤษนะครับซึ่งรัฐสภาโดยเฉพาะสภาผู้แทนราษฎรนะครับมีอำนาจเป็นใหญ่นะครับ สภาของไทยบางช่วงนะครับ จะมี1สภาแต่ว่าโดยปกติจะมี2สภาโดยสสมีอำนาจมากกว่าสวนะครับรัฐบาลมักเป็นรัฐบาลผสมนะครับไม่ค่อยมีเสถียรภาพเว้นแต่รัฐบาลทักษิณนะครับ ที่เคยมีรัฐบาลพรรคเดียวนะครับมีความมั่นคงอยู่นะครับ แล้วก็มีกฎหมายที่ต้องเกี่ยวข้องนะครับอยู่2ประเภทคือกฎหมายการเงินและกฎหมายทั่วไปซึ่งแต่ละประเภทมี Process ในการพิจารณาไม่เหมือนกันนะครับโดยที่สำคัญก็คือร่างกฎหมายการเงินนั้นต้องได้รับความเห็นชอบจากนายกก่อนจึงสามารถเสนอได้นะครับสสเองหรือว่าสนชเองไม่สามารถเสนอได้นะครับกฎหมายจำนวนมากเสนอโดยหน่วยราชการนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับผมจะขอใช้ทฤษฎีเกมนะครับซึ่งเป็นทฤษฎีคณิตศาสตร์ที่ถูกเอามาใช้ด้านเศรษฐศาสตร์ก่อนและตอนหลังถูกไปประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์ทางการเมืองนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงตัวทฤษฎีและผลการวิเคราะห์นะครับขออนุญาตพูดถึงข้อสมมุติที่ใช้ในทฤษฎีต่างๆเหล่านี้โดยสังเขปนะครับอันแรกนะครับก็คือ จะมีผู้เล่นหลายฝ่ายผู้เล่นแต่ละฝ่ายนั้นมีความต้องการหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่ามี preference ไม่เหมือนกันนะครับ preference ของบุคคลหรือว่าของคนที่เกี่ยวข้องนะครับสามารถแทนได้ด้วยจุดนะครับจุดบนเส้นนะครับจุดบนเส้น เช่นนะครับถ้าอยากจะดูว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการออกกฎหมายอยากจะให้มีอัตราภาษีเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นเศรษฐีนะครับเป็นเศรษฐีคงอยากให้ภาษีต่ำเก็บภาษีตัวเองน้อยๆจะได้เสียภาษีน้อยๆนะครับเศรษฐีอาจจะอยากให้มีภาษี 5% คนชั้นกลางนะครับซึ่งแทนด้วยผู้ใหญ่มาอาจจะต้องการภาษี 20% แต่ถ้าเป็นคนรายได้น้อยนะครับอย่างกรณีไอ้จ่อยอาจจะต้องการภาษีสูงถึง 40% ความต้องการว่าภาษีอัตราเท่าไหร่เนี่ยก็คือ จุดที่อยู่ บนเส้นตรงนะครับที่มันต่อเนื่องกันไป หรือบางกรณีอาจจะเป็นช่วงนะครับเช่นอาจจะต้องการ 15 ถึง 30% อะไรต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วง แต่โดยข้อสรุปจุดนี้ก็คือจะขอแทนความต้องการของฝ่ายต่างๆด้วยจุดหรือเส้นบนช่วงจุดหรือช่วงบนเส้นนะครับ ขอยกตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เป็นตัวเลขก็คือกรณี อุดมการณ์เช่นเสรีนิยมหรืออนุรักษ์นิยมนะครับ เช่นกรณีของกฎหมายควบคุม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับว่ามีการควบคุมการโฆษณาเข้มงวดอย่างไรฝ่าย กลุ่มทุนนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับการผลิตนะครับการจำหน่ายสุราอาจจะต้องการให้มีโฆษณาเสรีไม่มีข้อจำกัดเลย ฝ่ายที่ เป็นบางพวกนะครับอาจจะต้องการ ห้ามโฆษณา เลยโดยเด็ดขาดแล้วก็มีฝ่ายที่อาจจะอยู่ตรงกลางว่าอาจให้โฆษณาได้ หลังเวลากี่ทุ่มกี่ทุ่มเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นการแทนความแตกต่างของ ฝ่ายต่างๆนะครับด้วยจุดหรือว่าช่วงบนเส้นตรงนะครับ เมื่อสักครู่ก็เป็นความต้องการของ บุคคลนะครับถ้าเป็นองค์คณะนะครับก็เหมือนกันนะครับเช่น ถ้าเป็น สภานะครับสภา ถ้าสภาเป็นประชาธิปไตยนะครับเช่นในสภามีสมมติว่ามีตัวแทนอยู่7คนนะครับ7คนความต้องการก็เรียงกันแบบนี้นะครับความต้องการนี้อาจจะแปลว่าต้องการภาษีน้อยคนที่ต้องการภาษีมากอย่างนี้นะครับ ถ้ามี7คนคนที่เป็นตัวตัดสินนะครับถ้าต้องโหวตกันจริงๆทุกคนมี1มือโหวตได้เท่ากันหมด ผลลัพธ์ของการโหวตจะออกมาเป็นของคนที่เรียกว่า median voter คือคนที่อยู่ตรงกลางเพราะว่า หากต้องการเก็บภาษีณจุดนี้นะครับซึ่งภาษีสูงมาก4คนนี้จะไม่เอาด้วยนะครับ ก็จะไม่สามารถเก็บจุดนี้ได้ถ้าจะเก็บตามไปเช่นเก็บณจุดนี้มีคนนี้คนเดียวอีก6คนไม่เอาด้วยก็ไม่ได้ อัตรามันจะออกมาอยู่ตรงจุดตรงกลางคือคนที่อยู่ตรงกลางมีด้านซ้ายไป3ด้านขวาไป3ตรงนี้แหละครับจะเป็นจุดที่ตกลงกันได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นประชาธิปไตยส่วนใหญ่ประชาธิปไตยจะรวมความต้องการของบุคคลที่แตกต่างกันเข้ามาอยู่จุดกลางๆนะครับประชาธิปไตยจะไม่ค่อยสุดขั้วไม่ค่อย extreme เท่าไหร่ แต่เป็นกรณีที่ว่าถ้าไม่เป็นประชาธิปไตยเช่นมีเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับเป็นคนที่คุมคนที่ลงคะแนนเสียงอยู่เช่น5คนอาจจะเป็นคนของนายใหญ่คนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการออกเสียงของ สภานี้นะครับหรือว่าคณะนี้จะไม่เป็นไปตาม คนกลางอาจจะออกมาสุดขั้วตามความต้องการนายใหญ่เลยก็ได้ แต่ณจุดนี้ข้อสรุปก็คือไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยหรือไม่เป็นประชาธิปไตยความต้องการขององค์คณะยังสามารถแทนด้วยจุดหรือว่าช่วงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ยังใช้ได้นะครับ ขอมาพูดถึงทฤษฎีเกมนะครับทฤษฎีเกมคืออะไรทฤษฎีเกมก็คือ การมีปฏิสัมพันธ์นะครับเกมคือการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายต่างๆที่ไปเกี่ยวข้องกันเช่นการออกกฎหมายเมื่อเกี่ยวข้องกับฝ่ายต่างๆเยอะมากนะครับแต่ละฝ่ายมีความต้องการแตกต่างกันความต้องการของแต่ละฝ่ายก็แทนได้ด้วยจุดหรือว่าช่วงอย่างที่ได้เรียนมานะครับ แต่ละฝ่ายจะเล่นเกมระหว่างกันนะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ตัวเองต้องการคำว่าเล่นเกมแปลว่าอะไร เล่นเกมก็คือการคาดการณ์ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับก่อนที่ตัวเองจะลงมือดำเนินการเหมือนกับการเล่นหมากรุกเลยนะครับการเล่นหมากรุกเราจะ รู้ว่าเราควรจะเดินอย่างไรก็คือเราต้อง expect เราต้องคาดว่าฝ่ายตรงข้ามที่เล่นกับเรานี่จะเดินยังไงแล้วเราคิดว่าเขาจะเดินอย่างนั้นเราจึงจะหาวิธีเดินเพื่อป้องกันเขาหรือเดินเพื่อให้เรามีความได้เปรียบสูงสุดอันนี้ก็แบบเดียวกัน กระบวนการนิติบัญญัติก็แต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็จะต้องเล่นเกมกันลักษณะนี้ และคำว่าเล่นเกมนะครับไม่ได้แปลในความหมายไม่ดีเสมอไปเล่นเกมนั้นเป็นภาษาวิชาการนะครับไม่ได้แปลว่าแต่ละฝ่ายเล่นเกมกันไม่ยอมทำงานเพื่อประเทศชาตินะครับคือโดยธรรมชาติ ของกิจกรรมที่มีหลายฝ่ายเกี่ยวข้องย่อมต้องมีการคาดการณ์ซึ่งกันและกันและดำเนินการเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์สูงสุดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเล่นเกมไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ดีและไม่ได้แปลว่ามีเฉพาะสภาของไทยสสไทยเท่านั้นที่เล่นเกมอันนี้เป็นธรรมชาติของทุกประเทศในโลกนะครับ เกมที่จะเอามาเป็นตัวอย่างแล้วก็คิดว่าใช้ในการอธิบาย กระบวนการนิติบัญญัติของไทยได้นะครับก็ขอยก2เกมนะครับเกมแรกเรียกว่าเกมต่อรองนะครับเกมต่อรองก็คือในกรณีที่การออกกฎหมายนะครับจะต้องอาศัยความเห็นชอบนะครับจาก2ฝ่ายซึ่งมีฐานะทัดเทียมกันนะครับเช่นกรณีของอเมริกาที่ท่านจำรองศักดิ์ได้ยก